Zombie Apocalypse.
ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมนาย Pop Xman ก็มาในเกม Cooking Must Die นะครับ <laughs> อาหารแห่งความตายนะครับผมก็จะเข้าไปเล่นเลยนะครับครับ ผมก็เล่นถึง chapter ที่4 stage ที่1นะครับ เอาละครับผมก็เข้ามาแล้วนะ chapter ที่4 stage ที่1นะครับ วันนี้ผมก็มีปืนมาใหม่ด้วย นี่ทำอย่างนี้ได้นะครับปืนใหม่ของผม ชึบนี่ มันจะยิงอัตโนมัตินะ แต่ตะกี้นี่ปืนแสงครับเห็นไหม หมดพอดีกระสุนกูเอ้ยศัตรูตัวใหม่ ตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยมันยิงอะไรได้ด้วยเดี๋ยวตัวนี้นี่หลบได้ก่อนเอ้ยไม่โดนนี่โดนไปแล้วในกุญแจลบ ชุบลบลบลบโดนแจ๋ว ผมสงสัยเหมือนกันว่าถ้าผมตกน้ำจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมก็จะไม่เสี่ยงตกน้ำนะครับ นี่เก็บมันไปก่อนเหลือเลือด500แล้วนะครับ ชุบวิ่งชุบวิ่ง นี่เกาะเสาไฟก่อน อันแน่เอ้ยเดี๋ยวตกน้ำเอ้ย ไอตัวเล็กตัวน้อยนี่เล่นตัวใหญ่ก่อนครับ ชึบชึบชึบเก็บตัวเล็กให้หมด วิ่งขึ้นมาข้างบน เก็บ เก็บเอ้ย เฮ้ยโอ้ยทำงี้ได้ด้วยเพิ่งเห็นนะเนี่ยนี่ระเบิดไปเลยครับ <laughs> แหมผม skill ผมเยอะตอนนี้ แจ๋วนี่ตายหมดนะครับ ชึบเหลือแต่หมัดแล้วว่าปืนไม่เหลือแล้วอะสไลด์แจ๋ววิ่งขึ้นข้างบน มีใครไหมไม่มีครับลงล่าง เฮ้ยคนอยู่ตรงนี้เฮ้ยมีปลาด้วยนี่เห็นไหมเห็นปลาไหมทุกคน มาแล้ว เฮ้ยไอตัวนี้มีปืนโอ้โหโดนเลยผมขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ แล้วครับเราก็เข้ามาที่ chapter ที่4 stage ที่2นะครับไปแล้วเหลือเลือด300เอ้ยเดี๋ยวเงินไม่ได้เลย แหมเกือบจะวิ่งเลยเงินนะครับ บินได้บินได้เสร็จผมดีครับอย่างนี้ ชึบ ชึบ ขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับชึบเอ้ยตัวนี้กระโดดลงไปแล้ว วิ่งตามไป หล่นอยู่ไหน โอ้โหมันยืดตัวได้ด้วยอะเห็นไหมตะกี้ครับจังหวะตะกี้ ปั๊บปั๊บขึ้นข้างบนครับ เราต้องเล่นจากข้างบนครับ นี่ให้มันรู้ตัวครับนี่เฮ้ยเลือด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 เห็นแล้วได้แล้วครับเฮ้ยเลือด2อันเลยอ่ะเดี๋ยว ฟึบฟึบขอเสียเวลาหน่อยนะครับต้องเก็บครับเลือดไม่เก็บไม่ได้แล้ว ลงไปเรื่อยๆครับ ชึบชึบ อะไรอ่ะ แจ๋วของฟันนะครับ โอ้โหได้เพชรแจ๋ว ดูอีกครับ เอาแล้วโอ้โหได้เพชรอีกครับแจ๋วดูอีกอันสุดท้ายเลยครับ โอ้โหได้เพชรหมดเลยนะครับแจ๋วไปเลย ตอนแล้วผมก็ได้เพชรจนหมดเลยนะ <laughs> มานี้ครับนี่ดูข้างล่างมีอะไรข้างล่างไม่มีครับ นี่ทำลายไปก่อนข้างบนครับขึ้นข้างบน อยากรู้ให้ได้ครับว่าข้างบนมีอะไรชึบชึบโอ้โหมันสูงอ่ะ แต่ไม่มีอะไรครับผมก็จะโดดลงมาเลย เกาะมาทางนี้ นี่ครับ นี่เรียบร้อยเตะจากข้างหลังครับเอ้ยลูกปืน นี่เก็บแผนที่ อะไรมึงนี่ยิงกูไม่โดนหรอกกูหลบได้ <laughs> กูรู้แจมึงแล้วกูหลบได้นี่ต้องปีนเข้าไปอย่างนี้นะครับเฮ้ยโดนยิงโดนเกือบ โอ้วิ่งเข้าไปนี่ซัดให้แหลก เรียบร้อย <laughs> ชึบ ช่วยคนก่อนช่วยคนก่อนไม่ได้เลยครับต้องช่วยคนก่อนนะ ชึบเฮ้ยโดนยิงตายไหมไม่ตายเข้ารถไปก่อนครับ เอาแล้วครับ แล้วครับผมก็มา stage ที่3แล้วนะนี่กระโดดถีบไปก่อน บินได้เหรอโถอะไรโดดเตะ มันต้องทำกันอย่างนี้เวลาโดดเตะ ชุบนี่หลบมาข้างหลังครับนี่เสร็จแล้วข้างบนเห็นแวบๆนี่ไงมีเพียบเลยครับ นี่อะไรอะไรนี่ ชึบหลบขึ้นมาข้างบนก่อนเฮ้ยมันมีคนส่องแล้วนะ ชึบชึบ แอบส่องผมแล้ว นี่ทางนี้หลอกครับหลอก มีตัวอะไรอีกไหมไม่เอาไม่ได้ครับไปไม่ได้อีก เครียดนิดหน่อยครับนี่เล่นทางนี้ อะไรผมเห็นตรงนี้นะ เตะนี่กระโดดลงมาเตะอย่างงี้ ขึ้นข้างบนครับขึ้นข้างบน แอบมาครับแอบมา อะไรเราอยู่ตรงนี้พวกนายไม่เห็นแล้วหรอกนี่ นี่ทีเดียวครับเสร็จ เฮ้ยรองเท้าไม่ได้เลยเก็บก่อนครับ ฟึบนี่ ขึ้นข้างบนครับ อันแน่อันแน่อันแน่ แอบ <laughs> มันไม่เห็นนะ อย่างนี้มันก็ไม่เห็นนะก็เห็นกันอยู่นะว่ามันไม่เห็นนะ เฮ้ยเข้าไม่ได้อีก นี่เรียบร้อยฟึบฟึบ ช่วยตัวประกันครับ คิดจะยิงเราครับ อยู่ทางนี้ยิงไม่โดนหรอก นี่อยู่ทางนี้เอ้ยโดนโดนไม่โดนไม่โดนลบแล้วโดนโดน นี่อ้าวเข้ารถไปเลย เอาละครับผมก็มาถึง chapter ที่4 stage ที่4แล้วนะครับเหลือเลือดอยู่200ตายแน่ แน่เห็นไหมเรียบร้อย <laughs> มาถึงก็ตายเลยอ่ะโธ่เอ้ย ผมจะไม่มี rebirth ออกมานะเพราะว่าเพชรน้อยนะครับเอาเพชรไว้ทำอย่างอื่นนะ เอาละครับผมก็ได้แผนที่จนครบแล้วนะ วืบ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 เอาชนตก หนีออกมาแล้ว ชึบชึบ ตรงนี้อยู่ที่ไหนวะ <laughs> อ่ะไป เฮ้ยบอสเลยอะ หายแล้วเยอะไปหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะสู้ได้ไหมนี้เยอะไปไหมเนี่ย อย่าแอบไปก่อนนะ อุ้ยโดนนะนี่โอ้ยไม่งั้นใครโดนทีนะครับ ตายแน่สภาพนี้สู้ไม่ได้ครับเยอะจัดอะ ตาย โอ้บอสเต็มไปหมดอะ แล้วครับตอนนี้ผมก็มีเงิน1,000แล้วนะ ผมก็จะทำการอุ้ยไม่เอาอัปเกรดไม่ดีเลยครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นปืนช็อกโกแลตดีฟ่านะ รู้สึกว่า เฮ้ยลองปืนใหม่ดีฟ่าผมเปลี่ยนเป็นปืนใหม่นะ ปุ๊บ อันนี้ mission อ๋อตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันเปิดเป็นตัวละครนะมันเป็น mission นะเวลาเข้าไปนะครับบางทีถ้าเราชนะ mission เราอาจจะได้ตัวละครก็ได้นะแต่ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะ อ๋อครับ ไปเข้าไปเล่นกันต่อนะครับ มา chapter ที่4 stage ที่4นะครับตะกี้ผมเลือดน้อยเกินไปนะครับก็เลย ตายครับ <laughs> พูดง่ายๆมาถึงเริ่มก็ตายเลยนะ ตอนนี้ไม่ตายง่ายๆแล้วชึบกระโดดขึ้นไปบนฟ้านี่ยิงใช้ยิงโอ้ยโดนระเบิด ลืมไปเลยนะครับว่าตัวนั้นมันตัวระเบิดนะครับ เดี๋ยวข้างบนไม่มีอะไรลงล่าง ชึบชึบ รู้แล้วว่ามึงคือระเบิดนี่ช่วยตัวประกัน ชึบชึบเห็นคนบนนี้ นี่โดนลูกตาไปด้วยผมมาโถเอ้ย เยลลี่กระจายนะครับ <laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งเอาไปก่อนวิ่งไปครับเหลือเลือด300 ฟาแล้วนะมันช่างน้อยมาก ชึบข้างบนมีอะไรไหม ไม่มีครับลงล่าง พุ่งไปทางซ้ายเอ้ย เกือบหลบได้ ขึ้นรถไปเลยโอ้โห ผมก็มาถึง chapter ที่4 stage ที่5แล้วครับวันนี้รู้สึกว่าจะไปเร็วแบบจัดๆนี่ ก็เล่นไปก่อนครับเล่นไปเรื่อยๆนะ ชึบชึบ โอ้โหโดนโอ้ยเหลือ150แล้ว ไม่ดีแล้วครับดูท่าไม่ค่อยดีแล้วโยกกันไปโยกกันมา โยก <laughs> จัดการพวกกระจุกกระจอกไปก่อน โอ้ยโดนยิงตายไหมไม่ตายครับหลบได้แช่แข็งให้หมดเลยแจ๋ว จังหวะแช่แข็งนี่ครับจัดการให้หมด เฮ้ยมันจะหายแล้วเร็วเข้า นี่ ยังไม่หมดครับ ยังเหลือไอ้ลูกกระจอกนี่นี่เรียบร้อย เอาได้หัวใจแจ๋ว ฟึบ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 นี่เข้ามา ชึบช่วยตัวประกัน3คน แล้วก็ มีอีกไหม ศัตรู ไม่เห็นมีเลยว่ะกระโดดมาครับ ชึบ โอ้โหได้หัวใจแจ๋ว เฮ้ยตัวนี้มีกุญแจ นี่เรียบร้อย นี่ทะลวงขึ้นมาทลายขึ้นมาไม่ใช่ทะลวงขึ้นมา ไหนตรงนี้มีใครไหมไม่มีเอ้ยบอมโอ้โหไปเก็บเอาบอม เก็บอะไรตอนนี้ ศัตรูไม่มีเลยนะครับ นี่ไงมันกระโดดเตะเราเอ้ยหลบได้นี่ต่างคนต่างโดน นี่ทะลุดวงนี่ ชึบชึบขึ้นบนครับขึ้นบน อยู่ข้างบนมี2ตัว ชึบชึบเสร็จแล้ว หมดแล้วครับลงล่าง เฮ้ยด่านนี้รู้สึกจะยาวหน่อยครับนี่ปั๊บ ขึ้นบน แอบขึ้นมาเรื่อยๆเอ้ยมันยิงเราลบ นี่ไงไม่ให้มันยิงเราครับ ขึ้นข้างบนบางนี้ครับ มีไหมไม่มีลงล่าง อ้าวร้านค้าครับซื้อกระสุนไม่ซื้อครับไม่ซื้อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่างมันเราจะไปลุยทั้งอย่างนี้ขึ้นลิฟต์ไป ออกจากลิฟต์ ไหนมีตัวไหม อ้าวแก เล่นในตัวนี้ก่อนเลย boss fight โอ้ยกับโดนทุบ นี่เล่นในตัวใหญ่ก่อนเลยลบ เลือดผมไม่เหลือแล้วนะครับโดนทุบเอ้ยหลบเร็ว หลบได้ เล่นในตัวใหญ่ก่อนตัวอื่นช่างมัน ตายแล้วนะครับตัวใหญ่ ผมเล่นจนน่วมไปแล้วนะครับ มาทีนี้มันจะตามมาจัดการพวกตัวเล็กๆนะครับ กลายเป็นมัดเมลโล่ไปแล้วนะครับมันคือมัดเมลโล่นะผมเดานะ ชึบ นี่เก็บไปทีละตัวนะครับ อย่าให้มันรอดไปได้นะครับ เฮ้ย โดนยิงแน่หลบก่อน โดนกระสุนเฮ้ยหลบได้ เฮ้ยขึ้นมาตรงนี้โอ้ยเกือบ ไปไหนแล้ววะไอ้ขวดน้ำ ขวดน้ำขึ้นลิฟต์ไปแล้วอ่ะ ชึบชึบ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนหลบได้ เฮ้ยไม่โดนมันหลบหลบ โดนครับ <laughs> มาทีนี้ ยิงกระสุนอยู่ตรงนี้โอเค ปึ๊บเหลือใครมั่งเนี่ย เหลือไอ้สองตัวนี่ไอ้สองตัวนี้ก่อนครับนี่แล้วก็เล่นนก หมดแล้วครับ <laughs> เอ้ยยังไม่หมดนะยังเหลืออยู่อีกอะเห็นแวบๆไปยากอะเดี๋ยวก่อน จึ๊บจึ๊บมาทางนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาทางนี้นะครับ เฮ้ยโอ้ยตกลงไปจะตาย มาทางนี้ขึ้นมาสิ ชึบ ชึบเหลือมึงสินะ วิ่งเข้าไปไม่โดนเต่าตายแน่โอ้ยนิดเดียวเรียบร้อยครับหมด นี่ ทีนี้ก็เหลือพังเครื่องนะครับ ชึบ แฮกระบบผ่านนะครับ <laughs> เลยเนี่ย พัง เอ้ยคนไปไหน รับกูด้วย เรียบร้อยครับเกาะไปแล้ว good job โอ้โหช่วยคนได้9คนแน่แจ๋วจัดไปนะครับ เฮ้ยมีเงิน1,200แล้วอ่ะเอาละครับรู้สึกว่าฉากหลังรู้สึกมันจะเปลี่ยนไปหน่อยๆนะ <laughs> ผมจะอัปเกรดอะไรดีอะไม่อัปเกรดแล้วกันเก็บเงินไว้ก่อนนะครับอ่ะไปเล่นต่อเลยนะครับ มา chapter ที่5 stage ที่1นะครับ กระโดดลงไปเลย อยู่ในรถไฟแล้วนะครับ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ น่าสงสัยเอาซะหน่อยครับตัวอะไรไม่รู้นะครับ พุ่งเข้าไป เอ้ยโอ้โหระเบิดเกือบไปแล้ว ลบ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นแล้ว พุ่งเข้าไป ตัวอะไรไม่รู้นะครับชนไปก่อนเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไปตะกี้น่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะ เฮ้ยอะไรเนี่ยหนีกูได้นะ ตายไหมโดนแช่แข็งหมดแล้วนะ นี่เรียบร้อย ได้ เอ้ย เลย พุ่งเข้ามา มาไอ้ลูกกระจอกนี่ไอ้ไส้กรอก เฮ้ยใครยิงเรา หลบได้ หลบ มานี่หลบ โดดมาทางนี้นี่ทำลายให้หมดครับ ไม่ต้องไปสนครับทำลายให้หมด นี่หลบไปขึ้นข้างบน การในลูกกระจอก จะขึ้นข้างบนนะไปไม่ได้วะ กะว่าจะแอบไปข้างบนนะครับ นี่เล่นทำลายไปทีอย่างนี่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 ทำลายลวด โดนอะไรไม่รู้นะเลือดเหลือเลือดหายไป100นะครับ มา เอ้ยไม่ได้ดั่งใจนะครับมันควบคุมยากบางที อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนมีรู้สึกจะมีกล้องมีเกิ้งอยู่ ขึ้นข้างบนครับ เอ้ยเลย หาควบคุมยากครับ เอาแล้วได้กล้องได้ตังค์อ่ะเรียบร้อยไปช่วยคนก่อนมีคนนะครับเอาหัวรถไฟเอ้ยข้างบนเครื่องบินมารับกูที่ เอาละครับเราก็มาที่ในป่านะ chapter ที่5 stage ที่2ครับ เฮ้ยชนไอ้นี่ได้ด้วยอ่ะชนเห็ดได้ด้วย เอ้ยอย่าไปยุ่งกับมันได้ลูกตาโอ้โหผมเห็นก่อนนะครับทีนี้ จังหวะเมื่อกี้มีลุ้นนะครับหลบลูกตาก่อนครับข้างบนแคมป์ นี่หลบได้นะครับ เห็นมึงแล้ว <laughs> เอ้ยดันโดนลูกตาหลบก่อน กูเห็นมึงแล้วนี่ เรียบร้อย เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนบ้านครับข้างบนบ้านไม่โดนวะ เฮ้ยหลบลูกตาโอ้โหลูกตามระเบิดอะ เฮ้ยโดนโอ้โหโดนจนได้นะครับอุตส่าห์หลบ อุตส่าห์หลบมึงแล้ว อุ้ยโดนระเบิดนะครับเด้งดึงดังดึงดัง แอบข้างบ้านนะ โดนครับโดนให้หมด นี่ไงก่อนที่จะปล่อยลูกตานะครับ มาเกาะขึ้นข้างบนไป มีไหม มีแคมป์ลูกโป่งเอ้ยมีลูกโป่งพังตัว แก้ว <laughs> ตีลูกโป่งมันเลยนะครับ อ่ะไปลุย นี่มีแอบอยู่เห็นแอบอยู่ในพุ่มไม้ไปไหนแล้วจะหนีไปไหน ปึ๊บกระโดดมาทางนี้ครับ โดดพุ่งไป เห็นลูกโป่ง โหนเชือก <laughs> โหนเชือกนะครับปึ๊บ รอครับกลับมานี่ โอ้ยโดนหลบได้ปึ๊บ หลบได้ นี่ไม่ให้รอดครับ วิ่งมาข้างบน แน่เห็นไม่เห็นดิหลบ <laughs> แอบครับผมแอบอะไรมันแอบเหมือนกันอะไรสไลด์ตามได้เลือดแล้ว ตีเข้าไป นี่เอ้ยเดี๋ยวเห็นขาอยู่นะครับ เก็บท่าฟรีคิกไว้แล้วนะครับ2 ที เฮ้ยคน ช่วยชีวิตไว้ได้นะครับ วิ่งเข้าไป ขึ้นรถก่อนนะครับไป นี่โอ้โหวิ่งชนอย่างเงี้ยนี่นี่นี่ชนมาให้หมด เฮ้ยกลับไปสู้ได้ไหมอยากจะรู้เหมือนกันกลับไปสู้ได้ไหม เฮ้ยได้มาเจ้ามา มา มา มากลับไปสู้ได้ก็มาสิครับมา นี่แหละอยากสู้อยู่ นี่ไงบวกให้หมดครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะกลับไปสู้ได้ไหมได้ว่ะ มายิงมั่ว มั่วมั่วมึงยิงมั่วใช่ไหม <laughs> นี่มาจัดการให้หมดมามีกี่ตัวนี่เพราะตัวหนึ่งมันได้ตังค์นะครับผมก็เลย ตามเอ้ยเห็นหัวใจครับ ตาดีเหมือนกันนะเราเนี่ยไปลุย ชึบ ชึบรถเรามันตกไปแถวไหนวะนี่อะแถวๆเนี้ย เฮ้ยรถอ้าว ขึ้นรถ <laughs> ไอ้บ้ารถใช้ไม่ได้แล้วรถ นี่ช่วยคนครับ โดดไปไหนต่อ บอสป่ะใหญ่ๆอย่างงี้ งานขึ้นรถอีกคันหนึ่งไปต่อ <laughs> เอาละครับผมก็มาถึง chapter ที่5 stage ที่4นะ นี่ชนเข้าไปชนเข้าไป หลบได้นี่อะไรอะไรเห็นอะไร นี่ไงเรียบร้อยอะไรโดดหนีไปไหนโดดตาม ย่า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 นี่แน่ย่าย่าเหรอ นี่เรียบร้อยครับโดน combo ไป2กระโดดมาทางนี้ไม่มีคน แล้วก็โดดขึ้นเห็นแวบๆนี่ยิงยายิงยา หลบ แล้วโจมตีหลบแล้วโจมตีรถพังไปเลยครับ พุ่งมา อยู่ไหนกัน เห็นอยู่ พุ่งชนคูณ3ครับ นี่ อะไรเห็น นี่ไง เอ้ย เห็นอยู่ นี่ เอาให้หมดครับ เรียบร้อย ไป ลุย ไอ้ลูกโป่ง ไม่มีอะไรหรอก แต่เราชอบ <laughs> ชอบไง มันลั่นดีนะ <laughs> ชอบ ไป หมดแล้วว่า ไม่มีตัวอะไรแล้วว่า เฮ้ย ลงท่อ ยังไม่อยากลงเลย อ้าย ไหลไปแล้ว ขึ้นลิฟต์อีกแก ไม่ลงลิฟต์อันนี้ อ้าว บอสแล้วสิ <laughs> มา chapter ที่5 stage ที่5นะครับ ผมเดาว่าผมน่าจะเจอบอสแล้วนะ นี่ โอ้โห ตวกเข้าไป ตวกเข้าไป แฮมเบอร์เกอร์ก็ตายไปนะครับ ไป มาทางนี้สิ เอ้ย คนขายของ ไม่ซื้ออะไรทั้งนั้น ฉันจะไปบวกกับนาย นี่ ไม่ซื้ออะไรทั้งนั้น เฮ้ย เรากลับไปซื้อใหม่ได้ไหม มันไม่ขายแล้วว่ามันขายทีเดียว มา บอสสินะ boss fight มา fight เลยใช่ไหม boss fight เนี่ย โอ้ยโหโดนยับเลยผม นี่บอสนะ มึงคือบอสใช่ไหม ยิงธนู ยิงธนูบอสเห็นแล้ว ยิงธนูเหรอ ยิงธนู ไม่เร็วเท่าเรา เราเร็วกว่า นี่ไง เราเร็วกว่า นี่ เราเร็วกว่า ตอดไปเลยครับ เราเร็วกว่า หลบ นี่ เราเร็วกว่าครับ นี่ มาเหลือตัวสุดท้ายละ ไอตัวบ้าเนี่ย เฮ้ย เราโดนยิง ชิบหายแล้ว โดนตาย โถ่เอ้ย ตายเลยครับ โอ้โห ช่วยคนได้4คนนะครับ ผมก็มีตังค์ 1,500 นะ แต่ผมก็ยังจะไม่อัปเกรดอะไรนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้คลิปวิดีโอก็เริ่มยาวแล้วนะครับ เอาไว้เดี๋ยววันหน้าเรามาปราบบอสตัวตะกี้กันใหม่นะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe Subscribe ก็คือติดตามนะครับ แล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลามีคลิปอะไรใหม่ๆของผมอะ มันก็จะเด้งขึ้นเป็นอันดับแรกๆเลยนะ จะได้ไม่พลาดกันนะ ส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้วันไหนอย่าว่างๆก็มาเล่นกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย see you again ทุกคนนะครับ